เคยมีคำโบราณพูดเอาไว้นะครับ หลาย คำโบราณเลยนะหลายสุภาษิตหลายอะไร เขาบอกว่าม้าใหญ่ย่อมชนะม้าเล็กอยู่เสมอนะครับ ก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบในวงการฟุตบอลเนี่ยก็เหมือนกับทีมที่ เป็นมหาอำนาจนะครับแล้วก็ เป็นทีมที่ใหญ่นะครับเป็นสโมสรที่ใหญ่มากๆมีสปอนเซอร์มี ผู้เล่นที่ดีนะครับก็อีกหนึ่ง พื้นที่นะครับในพื้นที่เล็กๆของทวีปยุโรปนะครับคือเยอรมันนะครับก็มีทีมที่ยิ่งใหญ่ ที่หนึ่งนะครับในสโมสรหนึ่งก็คือ Bayern Munich นะครับซึ่ง Bayern Munich นี้ ทำไมนะครับถึงเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดตลอดกาลนะครับวันนี้เราจะมานั่งวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมบาเยิร์นเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุด
ครับ
ที่ไม่มีใครสามารถล้มได้เลย
ตอนนี้นะครับสโมสร Bayern Munich นะครับ
ครับ
มันเป็นสโมสรที่ เขาเรียกว่ายักษ์ใหญ่แห่งวงการลูกหนังของเยอรมัน
ครับ
และระดับโลก เพราะว่าครับบาเยิร์นนะครับเป็นทีมที่สถานะทางการเงินหรือว่าการบริหารถือว่าเป็นชั้นเยี่ยม
ครับ
เนื่องจากบาเยิร์นเนี่ย ทีมสโมสร Bayern Munich หรือว่าเจ้าบุญทุ่มแห่งเยอรมันทำไมถึงสโมสรนี้ ถึงยืนยันและคงอยู่และสามารถดึงนักเตะระดับโลก ระดับอะไรเข้ามาสู่ในทีมได้
ระดับประเทศโดยเฉพาะระดับประเทศเนาะ
ส่วนใหญ่แข่งทีมชาติเยอรมันจะอยู่กับทีมสโมสรบาเยิร์นมิวนิก
บาเยิร์นหมดเลย
เนื่องจากครับ Bayern Munich เป็นสโมสรที่การบริหารทีมและสปอนเซอร์เข้ามาอย่างมากมาย
ครับ
อาทิเช่นพวก อาดิดาส
ครับ
อาริอันอารีนาคืออันนี้เกี่ยวกับการประกันภัย
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรถยนต์ยี่ห้อค่ายออดี้
ออดี้โอ้ออดี้
แล้วก็ลูกขายอย่างเช่นพวกโฟล์คสวาเกน
ครับ โอ้แบรนด์เยอรมันหมดเลยเนาะเป็นภาพลักษณ์ของเยอรมันหมด
ใช่คือพวกเนี้ย จะเข้ามาอยู่กับ สนับสนุนทีม Bayern Munich
ครับ
ซึ่งเป็นทีมเมืองหลวงแห่งของเยอรมัน
ครับ
เนี่ยซึ่งสถานะทางการเงินของสโมสรจะแข็งแกร่งมาก
อืมฮึ
และอีกอย่างหนึ่งคือการให้แฟนบอลถือหุ้นสโมสร 75% และอีก
ครับ
25% เป็นการแบ่งของทั้ง3ฝ่ายคือพวก Adidas อาริอัน
อืม
แล้วก็ Audi
จัดการหุ้นส่วนที่ชัดเจน
ชัดเจนแล้วก็มีเขาเรียกว่าแล้วก็บาเยิร์นเป็นทีมที่มีรายได้เชิงพาณิชย์สูงสุด มากกว่า 50%
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งทำไมสโมสร Bayern Munich ถึงเป็นทีมที่ สามารถชนะทุกทีมและมีเงินซื้อเนื่องจากกฎของลีกเยอรมันบอกว่า 50+1 คือ ผู้ถือหุ้นต่างชาติไม่สามารถถือหุ้นในสโมสรนั้นได้
อืม อืม
50% คือคุณสามารถถือหุ้นได้แค่ 49%
อืม
ไม่สามารถถือหุ้นได้ครึ่งหนึ่งของสโมสร
อืม เพื่อจะให้การตัดสินใจไม่เป็นอยู่กับ นักธุรกิจต่างชาติ
ใช่ครับ ไม่เหมือนกับทางพรีเมียร์ลีก
ครับ
ทางอิตาลี
ครับ
ทางสเปนที่คนถือหุ้นได้
ส่วนใหญ่จะเป็น
ส่วนใหญ่จะเป็นนายทุนต่างชาติ
ครับ
แล้วก็มี คนในชาติถือหุ้นเพียงแค่เล็กน้อย
อืม
ซึ่งทำให้บาเยิร์นเป็นทีมที่น่าลงทุนมากที่สุดแล้วก็เป็นทีมที่มีเงินถุงเงินถัง
ครับ
ที่ไม่สามารถให้ ทีมอื่นขึ้นมาชูชกหรือว่า
อืม
ก้าวเส้นมาสูสีกับบาเยิร์นมิวนิกได้
อืม
เพียงแค่จะสูสีแค่แป๊บเดียวแต่ก็ไม่สามารถสู้บาเยิร์นมิวนิกได้
ใน ระยะยาว
ในระยะยาว
อืม
ที่ไม่สามารถสู้กับบาเยิร์นได้
อืม
เนี่ยซึ่งเป็นเหตุสำคัญที่ ทำให้สโมสรบาเยิร์นมิวนิกยืนยงคงกระพันในลีกเยอรมันได้
อืม สโมสรอื่นไม่มีการจัดการแบบนี้เลย
มีการจัดการแต่พูดถึงว่าเรื่องเม็ดเงินอะไรที่เข้ามา
เข้ามาอืม
เนื่องจากนายทุนกลุ่มใหญ่ๆนักธุรกิจใหญ่ๆหันไปลงทุนกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเป็นส่วนใหญ่
ก่อน
ก่อน
อืม
และก็ไอ้พวกส่วนเล็กเนี่ยทำให้กลุ่มทุนรายเล็กๆหรือพวกประมาณ SME อะไรพวกเนี้ย
อืม
อยู่ในกลุ่มสโมสรที่เล็กๆที่ไม่สามารถดึงนักเตะ เข้ามาได้
อืม
จึงทำให้สโมสรบาเยิร์นมิวนิกเป็นสโมสรที่ว่า เป็นปลาใหญ่ที่กินปลาเล็ก
อืม
แต่ปลาเล็กไม่สามารถกินปลาใหญ่ได้
อืม
แล้วก็แฟนบอลของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเป็นแฟนบอลที่เขาเรียกว่ารักสโมสรแล้วก็เชิดชูสโมสรเป็นอย่างมาก
อืม
พร้อมที่จะลงทุนกับสโมสรด้วย
อืม
เนี่ยและเป็นการบริหารของบาเยิร์นที่ เขาเรียกว่าสุดยอดสุดและอีกอย่างหนึ่งคือผู้บริหารของบาเยิร์นมิวนิกด้วย
ครับ
และรวมถึง CEO ที่การบริหารงานที่ เก่งและก็สายตาที่เฉียบคม
อืม
ซึ่งทำให้บาเยิร์นมิวนิกยืนยงคงกระพันได้ประมาณนี้ครับ
ครับมาหลายทศวรรษแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
ครับ และมีอะไรเพิ่มเติมไหม
เพิ่มเติมครับคือลีกเยอรมันเนี่ยเป็นลีกที่แข็งแกร่งในด้านแฟนบอลเพราะแฟนบอลเกือบทุกสนามจะเต็มหมด
อืม ครับ ครับ
เนี่ยเป็นจุดแข็งของในทีมในลีกเยอรมันเป็นที่สุดครับผม
อืม อืม และมีคำถามไหม
คำถาม สุดท้ายนะครับสโมสรบาเยิร์นมิวนิก เป็นสโมสรที่มีนักเตะมากมายหลายทศวรรษ ที่เข้ามาอยู่ในสโมสรแต่ผมอยากจะถามว่า ศูนย์หน้าของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกที่ทำประตูได้มากที่สุดคือใคร
ครับ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสุดท้ายคือกดกระดิ่งนะครับมันมีการอัปเดตคลิปทุกสัปดาห์มี2ช่องทาง Facebook The Seed FC นะครับชื่อเพจ และ YouTube นะเป็น